สวัสดีค่ะบีจาก Estate Aladdin นะคะ วันนี้บีจะพามาชมโครงการนะคะ ที่ทำเลดีมากๆนะคะ อยู่ใจกลางทองหล่อเลยนะคะ อยู่ที่ทองหล่อ ยี่สิบห้า ค่ะ
อ่า
อ่าซึ่งเป็นโครงการนะคะทาวน์โฮมชื่อว่า Sage ค่ะ ซึ่งโครงการ
ทาวน์โฮมเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนอพาร์ตเมนต์เหมือนคอนโดเลยอ่ะ
โหแต่เป็น อ่านะคะเป็นโครงการนะคะทาวน์โฮมสุดหรูนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ชั้น รวมชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะ พื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อยเจ็ด ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห
โหหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยนะคะจะบอกว่าทำเลดีสุดๆ รวมถึงราคาดีสุดๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในโครงการกันนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ โครงการนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่ ยูนิตด้วยกันนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ โดยที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ last unit หลังเดียวนะคะ ก็คือหลังที่สองนี่เองนะคะ
อืมหลังนี้
จะบอกว่าทำไมถึงขายดีนะคะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะมาอยู่ทองหล่อจริงไหมคะ
จริง
เนาะเพราะว่ามีทั้งรถไฟฟ้านะคะ มีทั้งโรงเรียนนานาชาติเนาะนะคะ แล้วก็ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ
ที่เที่ยวที่เที่ยวด้วย
ที่เที่ยวก็เยอะนะคะ อาหารการกินก็อยู่แล้วก็ vibe ดีมาก เพราะว่า
มาหาหมอมาหาหมอ
เรามาใช้ไลฟ์สไตล์อะไรแถวนี้นะคะ ก็คือแบบ
เยอะ
ดีสุดปังนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็ยังมีโรงพยาบาลนะคะ มีสถานสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ใครๆก็อยากมาอยู่ทองหล่อ
แต่ถ้าจะไม่อยู่ข้างหล่อเนี่ย
นะคะ แน่นอนค่ะ ก็คือเราจะอยู่ได้แค่แบบคอนโดคอนโดมิเนียมนะคะ
คอนโด
ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้แพงมากๆเลยนะคะ
แพงด้วย ตอนนี้ตกตารางเมตรเท่าไหร่ประมาณสองแสนสามแสนแล้วเนาะ
โอ้แพงแพงแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเราจะหานะคะ เวลาเราแบบซื้อคอนโดเนี่ยตกมาตารางเมตรละ สองถึงสามแสน up up ขึ้นไปนะคะ ตามความหรูของแต่ละโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ
ใช่ จริง
แต่ถ้าเกิดสมมุติเราซื้อโครงการ Sage นะคะ จะรู้เลยว่าเราอะนะคะ ได้ราคาเพียงแค่ตกตารางตารางเมตรละ เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง
ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนค่ะทุกคนนะคะและแถมมีโฉนดที่ดินเราได้ที่ดินของตัวเองนะคะ
แต่มีโฉนดที่ดินให้ด้วย
เวลาเราซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ย เอ่อแน่นอนนะคะเราได้ที่จอดรถเพียงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คัน แต่เนี่ยเรามีที่จอดรถของตัวเองค่ะ
ใช่ใช่
ถึง สาม คันด้วยกัน
ใช่โอ้โห
นะคะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไปพบเจอเพื่อนบ้านอะไรมากมายนะคะอันนี้ก็
แล้วทาวน์โฮมเรานี้ใหญ่ไหม
สี่ร้อยเจ็ด ตารางเมตรนะคะจะบอกว่าถ้าเราไปซื้อคอนโด
โอ้ถ้า
สี่ร้อยเจ็ด ตารางเมตร ใจกลางทองหล่อหาได้ที่ไหนนะคะ
โอ้
เรามาซื้อเป็นแบบเขาเรียกว่าทาวน์โฮมที่เป็นของเราดีกว่า
มันยากเนาะ
แล้วสามารถแปลงเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากเปิดเป็นแบบ ที่พักอาศัยด้วย แล้วก็ทำธุรกิจได้ด้วยนะคะสำหรับที่นี่ค่ะ โครงการนะคะเราก็จะมีเขาเรียกว่าตัวไม้กั้นนะคะ เพิ่มเรื่องความปลอดภัยนะคะ แล้วก็คนที่จะมาส่งพวกเอกสารเนี่ยเขาก็จะมาส่งที่เป็น box ด้านหน้าเลยนะคะอ่ะก็จะมีทั้งหมด
ใช่
สี่ หลังด้วยกัน สี่ บ้านเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะคะ ตั้งแต่หลังที่สองของเราไปนะคะ ก็จะมีรั้วนะคะ เป็นแบบระบบออโต้นะคะ
รั้วไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าไว้เพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็มีกำแพงรั้วรอบโครงการด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ รวมถึงพื้นนะคะในการจอดรถนะคะ ก็จะเป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ เพิ่มความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพอเราจอดรถเสร็จปุ๊บค่ะ แน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็จะมี
เป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของนะคะ แต่อย่าดูเลยนะคะ เก็บของอยู่นะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ เรายังเพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งค่ะ ด้วยการมี digital door lock ก่อนที่จะขึ้นไปบนตัวบ้านนะคะ
อ่า
เชิญเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโซนแรกนะคะของบ้าน บ้านหลังนี้เนี่ย อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปก็คือมี ห้า ชั้นด้วยกัน แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะ
หัวห้าชั้นมีลิฟต์ไหม
ต้องมีสิคะ ไม่งั้นเดินเมื่อยมากเลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้เราก็เป็นลิฟต์นะคะ ก็เป็นลิฟต์แบบเขาเรียกว่าระบบเอ่อ น่ารักน่ารักเนาะ เข้าได้ประมาณสักสามท่านนะคะสองร้อยกิโลนะคะ
อืม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวบีกดลิฟต์ให้ดูนะคะ
ค่ะเข้าไปในลิฟต์ก่อ่น
นี เข้าไปดูในลิฟต์นะคะ ลิฟต์ของฮิตาชินะคะ มาตรฐานดีแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นแบบเนี่ยมีชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ ตรงนี้เราเป็นชั้น M คือชั้นลอย
ชั้นลอย
นะคะมีชั้นสามชั้นสี่ความจริงก็คือรวมทั้งหมดเป็นห้าชั้นนะคะ โอเค
อ่ะพาขึ้นไปดูชั้นสองเลยจ้ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มนะคะ จะบอกว่าถ้าเราไปซื้อคอนโดนะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ สี่ร้อย กว่าตารางเมตรเนี่ยแน่นอนค่ะ
โอ้
ราคาต้องแบบไปแตะ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านแน่นอน จริงไหมคะ
จริงนะ
แล้ว หกสิบถึงแปดสิบ ล้าน แต่จะ
ไม่ได้โฉนด
ไม่ได้โฉนดด้วยนะ แต่อันเนี้ยนะคะ อยากบอกทุกคนเลยว่า
กว้างมาก
แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ กว้างมากเลย นี่มาถึงปุ๊บนะคะ มีแบบ double volume ด้วย นะ อันนี้ก็ให้ความโปร่งนะคะ ตรงนี้เราสามารถจัดเป็นมุม living room นะคะ อันนี้เป็นสไตล์ Modern Luxury นะคะ โดยที่ทางเจ้าของนะคะ ได้มีการแบบเขาเรียกว่าตกแต่งให้ดูนะคะ ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยนะคะ สามารถแบบเป็น living room นะคะ หรือว่าตรงนี้อยากจะทำเป็น home office ก็ได้นะคะ
ออฟฟิศเนาะ เออแต่หลายคนเขาอยากมีความฝันอยากมีออฟฟิศที่ทองหล่อ
ออฟฟิศใจกลางทองหล่อ
เออ
นะ แล้วตรงนี้ค่ะ เพื่อให้แบบเขาเรียกว่าเราอยู่ใจกลางเมือง แต่เราก็ได้ความแบบมีความเป็นสไตล์รีสอร์ทเบาๆนิดๆนะคะ เขาก็จะใส่สระว่ายน้ำค่ะ โอ้ตรงนี้ความจริงว่ายน้ำได้จริงๆเลยนะ
อ๋อโห เปิดให้ดูหน่อย
ออกมาดูนะคะ ตรงบริเวณสระว่ายน้ำกันเนาะ ตรงนี้ก็จะมี step ให้ลงด้วยนะคะ แล้วก็มีกั้นความปลอดภัยด้วยตัวกระจก temper นะคะ ตรงนี้เนี่ย
โอ้แต่หลังสองนี่โชคดีเนาะมันแบบออกมาเป็นต้นไม้เลยอะวิวต้นไม้
ใช่วิวมาต้นไม้นะคะ ซ้ายขวา ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้แบบเอ่อ มีความบรรยากาศเป็นเหมือนรีสอร์ทเนาะเหมือนเรามาเที่ยวนะคะ
ใช่
ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็มีเป็นแบบพูลวิลล่า นะคะ อ่ะตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณที่ถัดจาก pantry นะคะ ใกล้ลิฟต์ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เอาไว้รับแขกเนาะ ก็จะเป็น นะคะสไตล์โมเดิร์น
อืม
กำลังดีขนาดกำลังดีเลยค่ะ
แต่ก็ยังอาบน้ำไม่ได้นะต้องไป
อ่ะข้างบน
ข้างบนนี้คือจะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำทุกห้องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โอเค
ที่นี่มีห้องนอนกี่ห้องอ่ะ
ห้องนอนมีทั้งหมดสามห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปชั้นถัดไปกันเลยดีกว่าชั้นสามนะคะ
เอ๊ะข้างบนนี้เราถือว่า
อ๋อ ยังไม่ใช่ชั้นสาม
เป็นชั้น M
เป็นชั้นลอยก่อนชั้น M ลืมไปค่ะว่าที่เนี้ยเราเป็นแบบเขาเรียกว่า
อ่า มีเดียมมีเดียม
double volume เนอะ เราก็จะมีชั้นลอย จะบอกว่าชั้นลอยเนี่ย มันก็เอาไว้เป็นมุมเขาเรียกว่า
พักผ่อน
พักผ่อนส่วนตัวของเราก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครจะปรับเป็นโฮมออฟฟิศอะค่ะ
ใช่ใช่กั้นห้องได้
สามารถตรงนี้เอามาเป็นกั้นห้องทำเป็นห้องประชุมก็ได้นะคะ เป็นโซนที่เอาไว้แบบเขาเรียกว่านั่งทานข้าว หรือว่าทำได้หมดเลยนะคะ มุมนี้ อันนี้เราก็มีไอเดียนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ประมาณนี้ให้ดูนี่นะคะ
เป็นมุมพักผ่อนเนาะ
นี่อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบมุมรับรองแขก
ใช่ใช่
นะคะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นมุมแบบอยากนั่ง
เป็นห้องผู้จัดการ <laughs> แต่จริงนี่เหมาะเหมาะเหมาะทำทั้งเป็นโฮมออฟฟิศหรืออยู่อาศัยนะครับ
ชิลๆนะคะ เก๋อยู่นะ เออ นี่นะคะ ก็ตรงนี้เป็นชั้นลอยอเนกประสงค์นะคะ ทำฟังก์ชันตามใจชอบได้เลยนะคะ ก็จะมีลิฟต์ตรงชั้น M ให้เราด้วยนะ
เออมีลิฟต์ให้ด้วยเนาะ
ดีมากค่ะ ดีมาก อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ชั้นถัดไป ถ้าเกิดนับจากชั้น M เนาะ นับเป็นชั้นสามเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นสี่
ใช่ ชั้นสี่
นะคะ โอเค
น่าจะเป็นในส่วนของห้องนอนเนาะ
เรามาเป็นสตาร์ทชั้นสี่ด้วยการเป็น Master Bedroom นะคะ ก็คือเขาจะใช้ทั้งฟลอร์เลยนะคะ ในการเป็นห้องสำหรับเขาเรียกว่าเจ้าของบ้าน
ก็เอาทั้งฟลอร์เลย
ตรงนี้เนี่ย ใช่ค่ะ โซนเนี้ยเขาก็ทำเป็นโซนว่างๆโล่งๆนะ อาจจะทำเป็นเหมือน เอ่อ walk-in closet ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะแล้วพอเข้ามาสู่ตัวบ้าน
หลอกกัน built-in
ไอ้ตัวห้องค่ะ
โอ้โห
ห้องนอนนี่ห้อง master ใหญ่เนี่ยเนี่ยหมุนตัวให้ดู
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะคะ
เพดานก็ถือว่าสูงนะครับน่าสามเมตรอยู่
อ่า อันนี้ก็ลงเตียง king size หกฟุตนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือซ้ายขวามากเลยนะคะ แล้วก็มุมนี้เนี่ยก็เตรียมพวกบริเวณที่เป็นเหมือนทีวี
ใช่ใช่มีปลั๊กอะไรให้ละ
นะคะ ปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วจะบอกว่าหลังกลางเนี่ย วิวสวยนะ
ใช่ไปกลับเป็น
ทุกคน ลองดูเนี่ยค่ะเผอิญแบบบ้านที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้เขาปลูกต้นไม้ได้ร่มรื่นมาก
ใช่ใช่
แล้ววิวกระจกที่เรามองออกไปอะค่ะ
มันเป็นมีมีต้นไม้
คือ ต้นไม้พอดีเลยอะแล้วก็ไม่เห็นถนนด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเป็นหลังมุมเนาะมันก็จะแบบเห็นแทนตึก
ยังเห็น หรือว่าเห็นบ้านข้างๆ แต่บ้านนี้แบบเราออกไปปุ๊บ อุ๊ย เห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ เพิ่มความเขียวนะคะ กับทัศนียภาพที่เรามองเห็นเนาะ ส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยเราก็จะมี อ่างให้ด้วยค่ะ
โอ
โอ้ห้อ้งน้ำใหญ่มากนะเอาจริงนี่
shower ทอง
rain shower แบบใหญ่บึ้มนะคะ โอ้โห
ใหญ่นะเดี๋ยวเป็นห้องน้ำที่ใหญ่เลยอะ
สวยมากค่ะแล้วจะบอกว่ามีครบทุกอย่างเลยนะคะนี่สุขภัณฑ์คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ อ่างนะคะอ่างล้างมือนะคะนี่ใช้แบบเขาเรียกว่าวัสดุแบบสีทองให้ดู luxury
อืมน้องบีน้องบีกับก๊อฟทองคำ
<laughs> โอเคนี่คือห้อง Master Bedroom ห้องแรกค่ะ เราขึ้นไปสู่ชั้นที่ห้ากันนะคะก็คือชั้นบนสุดละนะคะแต่ยังไม่ท้ายสุดนะเพราะเดี๋ยวจะมีดาดฟ้าอีกด้วยนะคะโอเค
อ๋อมีดาดฟ้าด้วย
ใช่มีดาดฟ้าด้วยค่ะชั้นนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นชั้นที่ห้านะก็คือจะมีให้ทั้งหมดสองห้องนอนด้วยกันห้องนอนด้านหน้าบ้านกับด้านด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนด้านหน้ากันก่อน
อ่ะ
โอ้โหคุณ ดูดีมาก
ก็ใหญ่นะ
ใหญ่เหมือนเราแบบคือจะบอกว่า เหมือนเหมือนมาแบบโรงแรมโรงแรมแบบหรูๆอะค่ะที่เวลาเห็นไหมเวลาอาบน้ำอะแล้วต้องมีกระจกแบบเนี้ย
นี่มันโรงแรมที่พัทยา
นะคะห้าดาวหกดาวใช่นะคะก็ถ้าเกิดใครซื้อไปก็อาจจะไม่อยากให้ใครเห็นก็ติดม่านนิดนึงนะคะอันนี้ก็ลงเตียง
<laughs> อ่าแบบเซ็กซี่นิดนึง มีม่านอ่า
king size ไปก็จะได้พื้นที่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูห้อง ดูห้องน้ำอยู่
ดูห้องน้ำอยู่เหรอโอเค
อ่ะดูเตียงเตียง
นี่นะคะถ้าเกิดเตียง king size นะคะพื้นที่ซ้ายขวาก็ยังมีให้แบบเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็วิวเช่นเดิมนะคะต้นไม้ใหญ่สวยงามน่าดีจังเลยนะ
วิว คุณ เราอยู่ทองหล่ออ่ะดูดิ
อ่า เนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อคอนโดสูงๆตรงนั้นนะ
แต่อย่างเงยหน้านะโอ้โหตึก
ตารางเมตรแพงมากจริงๆนะคะอันนี้เรามาอยู่แบบนี้เป็นบ้านส่วนตัวของเรากันดีกว่า
<laughs> โอ้โห แต่จริงตอนเราเข้าซอยทองหล่อยี่สิบห้าใช่ไหมเข้ามาก็แป๊บเดียวเองนะประมาณ
ค่ะ แป๊บเดียวใช่จะบอกว่า
สองร้อยเมตรปะ
ออกไปข้างนอกนี่คือแบบของกินเพียบนะคะ
ใช่
แล้วก็ไม่ลึกเลยเราอยู่ซอยไม่ลึกเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะแต่ก่อนที่จะไปเข้าห้องที่สองนะคะมีช่องมุมนี้นะคะเป็น space นะคะ
อ๋อ
ตรงนี้เราสามารถถ้าเกิดใครอยากจะกั้นก็กั้นได้นะหรือว่าจะทำเป็นแบบเขาเรียกว่าห้องพระหรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอาจจะเป็นมุมแบบโชว์ของหรืออะไรก็ได้ทำได้หมดเลยนะคะเป็นฟังก์ชันปล่อย space โล่งให้
ห้องพระปะ ที่จริงนะที่จริงห้องพระต้องอยู่สูงสูงที่สุดใช่ไหมเออนี่ก็ถือว่าเป็นช่องที่อยู่สูงที่สุดเลย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ อ่าอันนี้เขาคิดไว้แล้วนะคะแล้วก็ห้องนี้ค่ะก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะจะทำเป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าจะอาจจะทำเป็นห้องทำงาน
ใช่ใช่
นะคะได้อีกห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะแล้วก็มีโซนอาบน้ำให้ด้วยนะคะ นี่
ก็คือทุกห้องนอนก็จะมี
ห้องอาบนำใช่แล้ว
ห้องอาบ้น้ำทุกห้องเนาะ ทำไมเราไม่เรียกห้องน้ำเนาะ เรียกห้องอาบน้ำ
<laughs> เพราะว่ามันได้ทั้งอาบน้ำด้วยแล้วก็เข้าห้องน้ำได้ด้วยนะคะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราไปชั้นดาดฟ้ากันค่ะ
อ่ะลุยเลย
ลุยเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้บ้านเขาต้องออกแบบให้มีชั้นดาดฟ้าเนาะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
แต่เห็นทาวน์โฮมมีดาดฟ้านี่ไม่เคยมีนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบางทีที่มันสามารถทำประโยชน์ได้อีกค่ะ
ทำไมอะคะ อ่ามีประโยชน์
อ่า มีประโยชน์ทำอะไรดีคะ
แต่ในหัวเราคิดแต่หมูหมูย่างเกาหลีนะ
เราคิดถึงแต่หมูกระทะเพราะว่าเราอะดูซีรีส์เกาหลี
เยอะ
<laughs> ซีรีส์เกาหลีจะชอบแบบอ่ะเนี่ยเขาดาวปีใหม่
<laughs> อ่า
ปาร์ตี้เพื่อนๆนะคะเราสามารถ
ใช่อุ้ยสวยสวยสวย
ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงนี้เหลือเฟือเลยนะคะ จุคนเนี่ยจะบอกแบบเป็นเกือบยี่สิบคนยังได้เลยนะ
อ๋อปาร์ตี้ได้เลยนะ
ก็เขาเรียกว่าตรงเนี้ยค่ะเขาปล่อยให้พื้นพื้นที่โล่งๆ ตรงนั้นมีช่องเห็นไหมคะ จะทำเป็นแบบที่นั่งก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นปลูกต้นไม้ก็ได้
หรือทำเป็น ปลูกต้นไม้เนาะเป็นแบบวอล
เนี่ยตรงนี้ก็จะมีมุมนี้นะคะ อาจจะแบบมาตั้งพวกคอมเพรสเซอร์แอร์เพิ่มนะคะ
อ่า
อาจจะตั้งเป็นอะไรนะ ที่เป็นทำเป็นแบบสวนเออโซลาร์เซลล์หรือทำเป็นสวนให้แบบตกแต่งสวยงามได้หมดเลยนะคะ
โซลาร์เซลล์ วิดีอ่ะดีดีดีมาก
เนี่ยแล้วเขาลงกระเบื้องอะไรไว้ให้เรียบร้อยมากเลย
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
แล้วไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วตรงเนี้ย
ทิศบ้านนี่ทิศอะไรอ่ะตัวตัวเอง
หันหน้าจากมุมนี้ค่ะ คือทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือเป็นทิศที่ลมเข้าได้ดีมากเลยนะนะคะ
ใช่ใช่
เนี่ยจะบอกว่าโอ้โห
พามาดูวิวหน่อย
ดูสิคะ ลมดีวิวดีดีงามมากเลย
อยากตะโกนจังเลยอ่ะ
บอกว่า
ทองหล่อ
ทำ
ทองหล่อเว้ย
ทำเลดีมาก ราคาดีมาก
มาซื้อเร็ว
เออนะคะ
เออ
แล้วจะบอกว่า เดือนนี้นะคะ ตอนที่บีถ่ายแล้วก็ on air อยู่ตอนนี้คือเดือนธันวาคมปีหกเจ็ด
ใช่
นะคะ ทาง owner เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้กับเขาเรียกว่าส่งท้ายปลายปีก็คือปกติเนี่ยหลังนี้นะคะ ราคา สี่สิบเก้า ล้าน
วันเปล่าเลยนะ
สี่สิบเก้า ล้านจะบอกว่าได้คอนโดห้องไม่ได้แบบพื้นที่ใช้สอยขนาดนี้นะ แต่เขาให้ราคาพิเศษค่ะคุณ
เท่าไหร่ฮะ
เหลือ สามสิบเก้า ล้านค่ะลดไปสิบล้านเลยแล้ว
สามสิบเก้าล้าน แล้วถ้าวันที่หนึ่งมกราหกแปดล่ะ
ก็ค่อยมาว่ากันอีกที
ค่อยมาว่ากัน
<laughs> แต่นี่ก็คือให้
<laughs> เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปตัดต่อเร็วๆนะฮะ
โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อบ้านนะคะทำเลดีๆนะให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ กับคนในครอบครัวนะ หรือว่ามีแพลนโครงการอยากจะซื้อแบบโฮมออฟฟิศอยู่แล้วนะคะ แล้วถือว่าการซื้อที่ดินบนทองหล่อเนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีมาก
การลงทุนเนาะเออ
เพราะยังไง
ซื้อปล่อยเช่าอ่ะ
ที่ดินคุณก็ขึ้นจะปล่อยเช่าก็ได้ หรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะคะ เก็บไว้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ราคากระฉูดแน่นอน
ใช่ใช่วันนี้เขาปล่อยเช่าน่าจะเป็นมันแสนแสนห้า
แล้วจะบอกว่าถ้าเกิดซื้อราคา
สบายสบาย
สามสิบเก้า ล้าน ก็คือตกตารางเมตรละ เก้าหมื่นห้าพัน เอง ถูกมาก
เร็วๆท่านผู้ชม
แล้วจะบอกว่าคอนโดอ่ะก็คือตกตารางเมตรละ สองถึงสาม แสนอ่ะนะคะ
อืม
หาราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นราคาพิเศษ last unit ให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะคะ
ไหนไหนมาตะโกนหน่อย
ทองหล่อ
ทองหล่อ
นะคะ
อ่ะ เรามาสรุปกันนะจ๊ะ
โอเคค่ะ โครงการ Sage Thonglor ยี่สิบห้า นะคะ เป็นโครงการบ้านมีเรียกว่าเป็นพูลวิลล่านะคะ ทาวน์โฮมระดับแบบ super luxury เลยดีกว่านะคะ หลังนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันนะคะ รวมถึงชั้นดาดฟ้านะคะ พื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อยเจ็ด ตารางเมตรค่ะ บนที่ดิน ยี่สิบหก ตารางวาค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ เรามีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน รวมถึงจอดรถได้ถึง สาม คันเลยทีเดียวนะคะ และนะคะยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะ เพราะว่าเราเป็นทองหล่อ ยี่สิบห้า เนอะนะคะ ซึ่งเข้าจากด้านปากซอยเนี่ยเข้ามาแบบ นิดเดียวเองนะคะ มีทั้งแหล่งช้อปปิ้งมากมายนะ รวมถึงโรงพยาบาลนะคะ ร้านอาหารนะ แล้วก็จะบอกว่าทองหล่อเนี่ย night life เนี่ยคือดีมากนะคะ
ที่เที่ยวเยอะ
vibe ดีสุดๆนะ
อ่า
แล้วก็ยังมีโรงเรียนนานาชาติที่อยู่ละแวกใกล้ๆนี้นะคะ รวมถึงรถไฟฟ้านะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกดีมากเลยนะคะ การคมนาคมเนาะนะคะ รวมถึงใกล้กับถนนเพชรบุรีตัดใหม่ด้วยนะคะ อ่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะ จะบอกว่าโครงการ Sage เนี่ยนะคะ เป็น last unit แล้วนะ หลังสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะ สามารถติดต่อบีนะคะ ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ จะได้เห็นว่าโหบ้านของจริงนะ ทำเลดีมากนะคะ แล้วก็บ้านหลังใหญ่นะคะ คุ้มค่านะคะ แน่นอนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนติดต่อมาเยี่ยมชมโครงการกับบีกันนะคะ สวัสดีค่ะ